มื้อนี้มาบ้านลุง ลุงก็เทคแคร์ค่ะ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดทอดไข่ให้กินค่ะ ทอดไข่ก็หลายหลายค่ะ เพิ่นเฮ็ดแปดฟอง เพิ่นก็ยึกยัก เพิ่นก็ถามว่าเอาทีเดียวบ่หรือเอาสองเทื่อ ป้าก็เลยว่าเอาทีเดียวนั่นล่ะ น้ำมันมันก็หลายอยู่ ก็เลยทอด โชว์สเต็ปทอดไข่ให้กินค่ะ ไข่แปดฟอง เพิ่นว่ากินคนละสองฟอง เพราะว่ามีกันสี่คนเนาะค่ะ มีพี่เขยกับหลานมากินนำค่ะ ลุงเพิ่นก็เลยอยากทอดไข่สู่กิน เพิ่นก็ทอดหลายเผื่อนำ เพราะว่ามันมีหลายคน กับข้าวก็จะมีสามอย่างเนาะค่ะ มีส้มตำ มีต้มปลา ต้มปลาก็กินแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ ตอนเที่ยงก็กินอีกรอบหนึ่ง มานี่มาอยู่เฮือนของน้องค่ะ น้องเพิ่นมาปลูกเฮือนไว้นา เพราะว่าป้ากับลุงยังบ่ทันได้มีเฮือนกันค่ะ ก็เลยมานอนนา แต่ว่าก็ใช้เครื่องครัวเครื่องหยังของน้องเบิดนี่ล่ะค่ะ ก็สิมาเฮ็ดอยู่ดอกค่ะ เฮือนกำลังถมที่เตรียมพร้อม เตรียมที่เตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าใกล้ๆจะมาแล้วล่ะค่ะ จะมาเฮ็ดเฮือนอยู่นา เพราะว่างานอยู่นา งานเกษตร งานเป็นสวนยาง เป็นไร่เป็นนาเนาะค่ะ มาดำนาเกี่ยวข้าวอยู่พี้ละ ก็เลยจะมาเฮ็ดเฮือนอยู่นา ลุงเพิ่นก็พามานอนนา บ้านลุงก็อยู่นาจะหลวยค่ะ อยู่นาจะหลวยก็บ่ไกลกับเดชอุดมค่ะ ประมาณ 70 กิโลนั่นล่ะค่ะ ก็จะไปแวะเดชก่อน แล้วก็จะมานาจะหลวย แต่ว่าก็จะมาอยู่นำเพิ่นพี้ล่ะค่ะ มาเป็นสะใภ้บ้านเพิ่นเนาะค่ะ เกษียณงานก็จะมากรีดยาง มาทำนาที่บ้านเนาะค่ะ ชีวิตชาวนา ชีวิตชาวเกษตรกรเนาะค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วค่ะ ไข่ของลุงเริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้ว เพราะว่าลุงใส่กระเทียมเจียวนำค่ะ มันก็เลยหอม นี่ล่ะค่ะ มันก็เริ่มเซ็ตโตแล้ว ก็บ่ติดกระทะของเราดอกค่ะ เราก็ค่อยตะล่อมตะล่อมไป จับปึ๊บ เฮ็ดแบบเชฟกระทะเหี่ย เชฟกระทะเหี่ยเฮ็ดแนวใด อันหนึ่ง สอง
ยัง ยัง
เอาเลย เกือบกระทะเหี่ย
ฝีมืออยู่แล้ว โห ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดได้ ซ้อมมาแล้ว <laughs> ซ้อมมาแล้ว แต่อยู่บ้าน เวลาเฮ็ดแล้วปุ๊บ เอาลงมาเฮ็ดข้างล่าง นี่แค่สิเอามา แต่ว่าเฮ็ดสูงมันสิบ่ถนัด
กระทะเหี่ย เหี่ยกระทะ เกือบบ่ได้กิน
เออ สวยไหม สวยไหม ฝีมืออยู่แล้ว โอเค
ปิดแก๊สแล้วบ่
ก็บอกแล้วว่าที่